ออกบรรยากาศทงนานสิน่งเลียว่รามาดำนาก็ได้หอยไปกินพร้อมไปต้มดีๆแล้วก็ไม่เสียบปิ้งโอ้ยแสยบปัญญงนะโอ้บมมีผู้ใดใส่หมวกจะคนเลยบาทนี่ก็ตามภาษาคนแล้วพี่น้องเ็ตามเบิ้งนี้คือทั้งดำทั้งเล่นพ่อมแมล้ววะ อ้ยกัมมวนอยู่เพราะว่ามันมีมูเล่นยอกันไปน้ำเออเออจุดนี้ก็คือคลองสีดูเขตขอบเขตนาทงห้าพี่น้องคลองสี่จุดนี้นี่โอ้ยบ่หยว่าเขามาแต่ละเทือท่วมเลี้ยวท่วมอีกวานไปแล้วก็ท่วมตายตายมาแล้วก็มาวานไ่อีกท่วมอีกเทือนี้รู้สึกว่าจะเป็นเทือที่สามมั้ง เดี๋ยวเอากล้างมาดําเอาถือว่าก็เสียงหั่นล่ะวะเออถึงสิเสียงปานได้แต่ว่าเรากระดําอือเพราะว่าคันสิปะไว้ก็สิได้เนาะเวลาน้ําลงจังซี่สัดงามซั่นได้ั่นเออคันดได้คันว่าน้ําบ่ท่วมนี่กงามเด้นาเขตนีู่อ่าูสอบเขตอง4นี่นะ บรรยากาศท้องไงท้องนาพี่น้องยำเห็ดหายเห็ดนาฤดูฝนปีสองพันสาวห่าอดีเรียนกายทางมาเจอคนกำลังดำหนามีแต่ไว้รุ่นเศร้านมดำหนาก็ได้โอ้ตอนนี้เพิ่นก็มีเป็นหนองป่าน้ำเด้หนี่โอ้ทั้งเลี้ยงป่าทั้งเห็ดหนองป่าทั้งเห็ดนาเออหมด พอดีมาเจอทีมงานวัย huh. รุ่นสาวนมก็ตามภาษาเขาแหละพี bye. ่น้องก็ตามเบิังนี่คือทั้งดำทั้งเล่นพ่อมะละวะเออเอ้ยกักับมวนอยู่เพราะว่ามันมีมูเล่นโยกันไปนน้ำเออเออเพื่อบ保卫เออเพื่อบ保卫เคร่งเครียดในการเฮ็ดนาเออ เบืงบรรยากาศรวมๆรับการดำหน้าอยู่ทางบ้านพี่เมืองนองออ้องอ่สปปราวพี่น้องโอ้ทางพุ่นละเขี้ยวเลยงามแท้เขาพินนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอามาเบิ้งทางด้านนี้ด้านนี้นี่กับปารทโจุดนี้แหละเป็นนาวานไดน้ี่เออกำลังเขียวเลย งามหลอือแต่ว่าี่มีปัญหาน้ำท่วมหน้าจุดนี้นี่งามตะดปีแต่ว่าเสี่ยงนี่พี่นอ้องเอ้ยในช่วงระหวา่างเดือนเจ็ดหรือว่าเดือน 8, แปดนะฮะเดือนเก้านี่อยู่ในช่วงระหว่างกันรุ่นแหละว่าพันไปหอดเดือนสิบือถือว่าพานเดือนแปดเดือน 8, เก้าน,นี่รุ่นแหละแต่ว่า่มีปัญหาน้ำท่วมนี่งามได้ผลผลิตดี ปัญหาแห่งแรงนีบ่บ่มีพี่น้องอเอ้ยอยู่เขตทองห้ามเนี่ยย่านแดนน้ำท่วมตอนนั้นจุดนี้เนี่ยเรื่องแห่งแรงรนี่บ่มีส่วนต้นนี้แหละเออจุดนี้เลยผลวานสองเถาวานอะไรได้เนี่ยนจุดนี้เห็นดิเหลือแต่กระต่อละอถือว่าท่วมท่วมเป็นอาทิตย์แล้วก็ตายเลยบ่เหลืออืม ก็จะมีประมาณที่นี่แหละพี่นอ้องเ้ยมาเบ่งออกชิบบรรยากาศตรงไหทตรงหน้ากับพ่นดำาน้ามาติดตามร,รับชมกันกับวัรุ่นสาวนมเอาไวรุ่นยุคใหม่ห่างไกลย,ยาเสพติดเออนํำให้น้ำหน้าพ่นก็สามารถเฮ็ดได้ส่วนตัวนี้ก็คือหนองปลาอยาวเหยียดเลย สองสามสี่ห้าหาบอบอ่ป่าเพื่อนอยู่กับมันตีนตีนหน้าหัวหน้าเพื่อนละเออเพื่นกำลังปลูกมักสรีตัวนี้โอ้คันคูเพื่นกำลังยกใหม่ดินอาจจะประธานในงามปันใดสรียังเหลืองอยู่เขาโพดสรีอ้กว่างกว,วงพี่น้องพื้นที่เียดหน้าทงหาบนี่นะ คนนะกำลังปูกำลังลก,กล้าก็มีอยู่พูดเหลียวเห็นพอลิบๆิบอีกจำนวนหนึ่งคนที่ว่า,าปลูกเงนินปลูกซานกันหลายเลยพี่น้องอยู่ขอบเฉตหนนาทงหาบนี้มอก่อนเมื่อประ,ประมาณาหาปีห้ายหลังนี้กยังเป็นทงนามหมดเลยบนนัดนี้มาเดี๋ยวนี้นี่มีแต่เงนินมีแต่บ้านมอให้ปลายนามหมดละ แบบว่าฉีขขานเมื่อบ้านที่ก็เลยมาปลกเงินปลูกสานทินฐานอยู่กับให้คำน้นนี่เลยเนาะเห็ดนาะอยู่ใกล้เลยก็ะอยู่กับบ้านกับเงินนี่เลยบรรยากาศก็ดีไปนําได้หลายหลังเลยเด้ก็บเป็นสิบกว่าหลังแล้วก็ไปทางในคุณอีกโอ้ยแดดบอกกันฮ้อนอีหล่าเลย่บมี้ผู้ใดใส่หมวกเลยแดดบอกกันฮ้อน,น,นบุใส่หมวกจะคนเลย เอาเจ้าอี้เจ้าสออ่อนหอยผู้ใดจีใต้ทาย,ย,ยบอกเดี๋ยวไม่เพราะว่าทายไม่แมาผู้ใดอยากได้นะ่ะเอาโทรศัพท์มาไหมพ่อจีใายให้กันจากกันจากไายเอาบรรยากาศทงนานสิน่งหนึ่งแล้วก็มาดำหน้าก็ได้หอยไปกินพร้อม ไปต้มดีๆแล้วก็ไม่เสียบป,ปิ้งโอ้ยแสียป,ปัญญังคุณนะเบิ่งแม่หอยนะมันไหลมาปองน้ำพี่นะเต็มเลยหอยอันนี้กินเขาเอ้ยหอยนี่นะหอยกินเขาได้หอยอันนี้นะโอ้ผมมีผู้ใดใส่หมวกจะคนเลยบาทนี่แสดงว่าผิวดี เอามาเม่มาเก็บหอยซซยกันพูนันนะเฮงหลายแล,ลยลลยูอันเฮงกองอยีง่เหลียอยู่บรรยากาศสุดยอดเลยน้ำไฮน,น้ำนาโบอึดอันอยุอันกินเนาะส่วนงอควายน้ำนี่กละลำบากเงี้ยนึงเลยพี่น้อง กรได้มัดไว้น้ำหัวหน้ำแบบนี้นหรวมัดเป็นตู้เป็นจุดเป็นจุดแต่ละตัวแต่ละตัวได้มัดแลแ้วต่างกับเขาบเฝาแบบนี้นะเออใครแต่ว่าหากมีหัวหน้าหลายจุดเพื่อให้งัวได้กินกินหญ้าบันทีเขาเห็นเขาข่า,ขาวเนี่ยคือคือน้ำท่วมไปเลยได้นี่พี่น้องบอกุกอนนี้พ้นวานไปแล้วช่วงหัวปีท่วมไปแล้วก็ว บางคนโบมีกล้ากับปะปล่อยเลยแบบนี้แหละบ่บเสียงอีกและวเสียงกับย่านว่าช่วงเดือนแปดมาน้ำท่วมอีกคนะเพิ่งกันเลยปะเลยชิปนี้ก็มีเพียงสำนีพี่น้องสั้นๆเอาบรรยากาศทงไฮทงนามาให้รับชมกันอยู่ทางสบบปปลาวเนาะก็เอาไว้เจอก,กันในชิปต่อไปสำหรับชิปนี้สบายดี